สวัสดีจ้า นี่วันนี้ค่ะ โอจะมาให้ดูข้อแตกต่างนะคะ นี่ระหว่างปิ่นรัตน์นะคะ ปิ่นรัตน์นะคะ กับหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเนาะเพราะว่า คือมีลูกค้าทักผิดเยอะมาก เวลาวันนั้นที่โอไลฟ์สดอะว่าโอเอาปิ่นรัตน์มาถืออย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าหงสุวรรณไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะ มาให้ดูข้อแตกต่าง วันนี้มาให้ดูข้อแตกต่างค่ะของปิ่นรัตน์เนาะ นี่ค่ะ ปิ่นรัตน์ค่ะ ปิ่นรัตน์เนาะเส้นนะคะ ดูลายเส้นค่ะดูลายเส้นนะคะ จะสีขาวนะคะ สีขาวเนาะส่วนนะคะนี่ ส่วนน้องหงสุวรรณค่ะ นี่จะออกสีชมพูนะคะ สีชมพูพี่น้องเห็นไหมคะชัดๆสีชมพูอ่อนๆเนาะสีชมพูอ่อนๆค่ะ สีชมพูอ่อนๆที่ลายเส้นมันเนาะค่ะ ที่ลายเส้นมันเนาะแล้ว อีกอย่างที่เด่นชัดก็คือเส้นขอบ ใบของหงสุวรรณนะคะ จะเขียวค่ะ เขียวเข้มเลยค่ะพี่น้อง จะเขียวเข้มเลยนะคะ ดูค่ะ เขียวเข้มทุกใบเลยค่ะ ส่วนนี่ค่ะ ปิ่นรัตน์นี่จะอ่อนกว่านะคะ สีอ่อนเนาะสีอ่อน สีอ่อนกว่าค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่สีอ่อนกว่า แตกต่างนะคะ แตกต่างเนาะเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ตอนโตนะคะ ตอนโตเนาะ นี่ค่ะ หงสุวรรณนี่ค่ะ เส้นขอบข้างนอกนะคะ นี่ปิ่นรัตน์เนาะที่โอชี้นะคะที่โอจับเนาะ ปิ่นรัตน์ค่ะ ดูลักษณะค่ะ คล้ายๆกันมากใช่ไหมคะ แต่เวลาน้องโตแล้วปิ่นรัตน์ จะ สีชมพูด้านในเนี่ยค่ะจะกระจายออกมาสีชมพูระเรื่อเลยนะคะ สีชมพูไม่ใช่ระเรื่อนะคะ สีชมพูออกแบบ คล้ายๆเลือดหมูค่ะ เพราะว่าดีค่ะ สังเกตได้นี่ อันนี้เริ่มโตก็เริ่มจากกระจายออกมาแล้วสีชมพูเนาะ ค่ะ นี่เห็นปะ จะเป็นอย่างนี้ พอโตแล้วน้องจะเป็นแบบนี้เลยจะสวย อย่างนี้เลยมันจะมี สีชมพูและเลือดสีชมพูแบบว่าคล้ายๆเลือดหมูออกมา กระจายออกมาที่พื้นนะคะ ส่วน หงสุวรรณนั้นโตตอนโตก็ไม่มีนะคะ ไม่มีพื้นสีชมพูใด ๆนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ชัดไหมจ๊ะชัดไหมว่านี่ค่ะ ปิ่นรัตน์นะจ๊ะปิ่นรัตน์ ปิ่นรัตน์มีสีชมพูกระจายนะคะ ส่วนของสุวรรณไม่มีนะคะ มาดูก้านค่ะพี่น้อง ก้านค่ะ จะออกสีน้ำตาลเนาะจะออกสีน้ำตาล ส่วนก้านของปิ่นรัตน์นี่ค่ะ ออกชมพูอ่อนเนาะพี่น้องชมพูอ่อนนะจ๊ะสังเกตค่ะ นี่คือข้อสังเกตเนาะ แต่สวยทั้งสองแบบนะจ๊ะนี่ สังเกตดูดีๆนะจ๊ะสังเกตดูดีๆเนาะเวลาไปซื้อนะคะ พี่น้อง มันจะคล้ายกันมากๆ นี่ อันนี้ของสุวรรณที่ต้นประมาณเท่าๆกันกับต้นนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่ต้นโตเท่าๆกันนะนี่ค่ะดูค่ะ เห็นไหมคะ ว่าต่างกันจังเลยนะคะต่างกันนะคะนี่ค่ะดูเม็ดค่ะ นี่นะคะ ขอบใบต่างกันเลยค่ะนี่หงสุวรรณเข้มนะคะนี่ปิ่นรัตน์อ่อนนะคะขอบนอกน้องขอบนอกขอบใบนะคะนี่เลยค่ะ สังเกตดูดีๆนะจ๊ะพี่น้องอันนี้โอมเอามาให้ดูนี่ค่ะคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะนี่ค่ะ ลองสังเกตดูนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่หงสุวรรณนะจ๊ะหงสุวรรณเนาะ นี่หงสุวรรณนะคะ ตอนโตน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะคะพื้นก็ไม่มีกระจายนะคะมันจะเป็นเม็ดๆอยู่อย่างนี้ตลอดเนาะตลอดเลยค่ะพี่น้อง ส่วนปิ่นรัตน์ดูค่ะ น้องจะมีสีชมพูกระจายออกมาที่พื้นนะคะ นี่ค่ะ นี่คลิปนี้แค่นี้นะคะพี่น้องขอบคุณมากขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้า